สวัสดีค่ะทุกทุกท่าน ตอนนี้นะคะตุ๊กอยู่ที่วงเวียนที่ดินคลองสิบสี่ องครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ เป็นที่ดินสไตล์บ้านสวนนะคะ วันนี้ค่ะ ตุ๊กและทีมงานทีมขาย แปดสิบแปด นะคะ เรามาปลูกต้นมะม่วงหิมพานต์นะคะจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ต้นค่ะ ที่วงเวียนแห่งนี้นะคะ วงเวียน ยี่สิบสอง ไร่นี้นะคะ ท่านใดอยากได้ที่ดินทำบ้านสวนนะคะทำสวนแปลงเล็กๆนะคะ หรือแปลงละไร่เศษๆนะคะ ติดต่อตุ๊กได้เลยค่ะ นัดชมที่ดินซื้อที่ดินนะคะ ติดต่อหาตุ๊กได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ วันนี้นะคะเราก็พามาชมบรรยากาศยามเย็นชิลๆนะคะ บรรยากาศหลังฝนตกค่ะณวงเวียนแห่งนี้นะคะ บรรยากาศดูร่มรื่นและสวยงามมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เราปลูกต้นมะม่วงหิมพานต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ระยะห่างแต่ละต้นนะคะ ก็อยู่ประมาณ ห้า เมตรค่ะ เดี๋ยวเรามารอติดตามผลงานกันนะคะ อีก สองถึงสาม ปีค่ะ เนี่ยค่ะ นี่มะพร้าวนะคะ แล้วก็พืชพันธุ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟ้าทลายโจร เนี่ยค่ะ ว่านหางจระเข้นะคะ พืชสวน เนี่ยค่ะ ที่ดินที่นี่มีแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เห็นไหมคะ ดินดีค่ะ ปลูกอะไรก็งามค่ะ เนี่ยค่ะ เราได้ทดสอบปลูกพืชผักหลายชนิดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้นะคะ หาที่ดินเพื่อปลูกต้นไม้ทำบ้านสวนนะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ ที่ดินบ้านสวนคลองสิบสี่ องครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะ